ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผม ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับผึ้งหลวงนครอุบลนะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้ตีผึ้งนะครับแต่ผมจะพามาดู อ่า ของดีนะครับ อ่า เป็นเมตตามหานิยมนะ อ่าอยู่ต่อหน้าผมนะครับอยู่ต่อหน้าผมแล้วนะครับ ที่เห็นนี่คือเถาวัลย์นะครับ นี่ครับเถาวัลย์นะครับแต่ที่ไม่ธรรมดาคือตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ไม่ธรรมดาคือตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นเถาวัลย์ผูกนะครับ หรือว่าเถาวัลย์มัดใจนะครับผม นี่ครับหายากมากนะครับอันนี้มัดแน่นเลยนะครับผม ผมเจอไปก่อนหน้ามัด ไม่แน่นขนาดนี้นะ อันนี้มัดแน่นเลยนะครับ นี่ครับ กำลังสวยเลยนะครับผม ขนาดก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ไม่ได้มีแค่เถาวัลย์ผูกนะครับ มียังมีตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ เป็นประตูเงินประตูทองนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ประตูเงินประตูทองนะครับ เถาเดียวกันด้วยนะนี่ฮะ โอ้โหโชคดีมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ เส้นเดียวกันนะครับเป็นเถาวัลย์เส้นเดียวกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ ขอทั้งสองเลยนะครับผม ทั้งเถาวัลย์ผูกแล้วก็ ไม้ประตูเงินประตูทองนะครับนี่ครับสวยสวยมากนะฮะ เป็นเถาเส้นเดียวกันเลยนะครับ โชคดีสุดๆเลยครับดู ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ เป็นป่าใหญ่นะครับเป็นป่าใหญ่นะครับ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าต้องบอกไปก่อนนะครับว่าตรงนี้ไม่ใช่ป่าหวงห้ามแต่อย่างใดนะครับผม ก็เป็นป่าที่ชาวบ้านนะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดหาของป่าเป็นประจำนะครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจมาหานะครับผม เข้ามาหาเห็ดนะครับผมเข้ามาหาเห็ดนะครับ เอ่อเมื่อวานที่ผมเจอนะครับแต่ผมไม่พร้อมที่จะตัดนะครับผม วันนี้ก็เลยกลับมานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ครับเป็น ต่อกันเลยนะครับเป็นเถาวัลย์ผูกกับไม้ประตูเงินประตูทองนะครับอยู่ด้วยกันนะครับผมเส้นเดียวกันนะครับ ผมหาตั้งใจหาแต่ไม่เจอนะครับ ตั้งใจหาไม่เจอนะฮะ บทจะเจอนะครับเจอง่ายๆนะครับผม ต้องขอนะครับมีคำบอกคำกล่าวขอนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอแล้วก็ตัดนะครับผม ครับก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับสวยๆเลยครับผม เนี่ย มัดแน่นเลยนะครับนี่ครับผม อันนี้คือไม้ประตูเงินประตูทองนะครับนี่ครับผม อยู่ด้วยกันเลยนะครับผม ก็เก็บไปทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็มีคนบอกว่า ถ้าตัด แล้วเถาวัลย์จะตายไหมนะครับ มีหลายเส้นนะครับเส้นที่ตัด เขาก็จะตายนะครับแต่มันมีหลายเส้นอยู่นะครับผมเหมือนกิ่งไม้นะฮะ กิ่งที่โดนตัดเขาก็จะตายนะครับ แต่ แต่ไม่ได้ตายทั้งหมดนะครับผม เขาก็จะแตก ส่วนที่เถาที่เหลือเขาก็จะ ยัง อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ครับที่ตัดออกไปนะครับ ก็ถือว่า โชคดีมากๆนะฮะนี่ครับสวยจริงๆนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ